ดูเรื่องศาสตร์ปันสุขสุดสัปดาห์กันหน่อยนะคะ ก็เป็นโครงการที่รัฐบาลเนี่ยเขาเข้าไปฟื้นฟูนะคะเพื่อที่ให้คนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในระดับ ภูมิภาคเลยเจาะเข้าไปในจังหวัดในอำเภอในตำบลเลยนะคะเอาโครงการต่างๆเข้าไปฟื้นฟูด้านเศรษฐกิจนะคะวันนี้คุณภัทรดนัยนะคะจะพาไปที่จังหวัดขอนแก่นค่ะไปดูโครงการพัฒนาการผลิตและใช้โปรตีนจากแมลงเพื่อเป็นแหล่งวัตถุดิบในอุตสาหกรรมการผลิตอาหารสัตว์นะคะซึ่งน่าสนใจมากติดตามกันได้เลยค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าแมลงมีประโยชน์ขนาดไหนและมีมูลค่ามหาศาลเท่าไหร่แต่จะเป็นแมลงอะไรและมีประโยชน์ขนาดไหนตอนนี้ต้องไปหาแมลงก่อนนะครับว่าเป็นอะไรยังไงนะครับผม <laughs> อยู่ไหน อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับผม
โอ้สวัสดีจ้า
อาจารย์ครับมีคนแนะนำผมมาเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมันเลี้ยงแมลง
นี่ไง มีเยอะมหาศาลเลย
โอ้โหมันมันใช่แมลงมันหนอนเลยครับอาจารย์
ตัวไหม ใช่ตัวหนอนแต่เป็นหนอนทองคำนะคะ
ดูเยอะเลยอะ
คือเขามีมูลค่ามหาศาลมาก แมลงตัวนี้เนี่ย เนื่องจากมันไม่มีชื่อภาษาไทยที่ถูกต้องเนาะเราเรียกว่าแมลงโปรตีน
ครับ
ตามที่ใช่
มะแมลงโปรตีน
เพราะตัวมันมีโปรตีนมาก วงจรเขาจะเป็นอย่างนี้ตัวเต็มวัยไข่เป็นตัวหนอนตอนที่เขาเป็นตัวหนอนเนี่ยเขากินทุกอย่างที่เราไม่กิน
ครับ ครับ
นะคะ แล้วเขาก็ออกมากลายเป็นระยะก่อนที่จะเข้าดักแด้ระยะนี้ค่ะโปรตีนเยอะมาก
อื ม ครับ
เพราะฉะนั้นเกษตรกรเนี่ยค่ะสามารถเอาไปเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาลดต้นทุนได้
ตัวหนอนเต็มวัยที่ได้ยังสามารถนำไปแปรรูปอบแห้งหรือจะนำมาสกัดเอาน้ำมันออกเราก็จะได้เป็นโปรตีนผง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมูลของหนอนที่เราเลี้ยงไว้ก็ยังสามารถนำมาทำเป็นปุ๋ยชีวภาพซึ่งให้ผลผลิตแก่พืชผักได้เป็นอย่างดีด้วยล่ะครับ นอกจากนี้โครงการพัฒนาการผลิตและใช้โปรตีนจากแมลงเพื่อเป็นแหล่งวัตถุดิบในอุตสาหกรรมการผลิตอาหารสัตว์ยังทำการวิจัยเพื่อนำสารสกัดที่ได้มาทำเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้อีกมากมายซึ่งสามารถเพิ่มมูลค่าได้อย่างมหาศาลเลยล่ะครับ
ที่สำคัญมากซึ่งเรากำลังทำวิจัยอยู่ก็คือผลิตสารต้านจุลินทรีย์ในตัวมันมีเราก็เลยสกัดจากตัวมันขึ้นมาออกมาในอนาคตเราอยากให้เป็นวัคซีนและฉีดกลับไปในสัตว์ในไก่ใน
หมูอะไรก็ว่าไปอ่า
สุกรในหมูที่เขาเป็นโรครักษาโรคได้
อาจารย์ครับแล้วตัวงบประมาณที่เราได้จากแผนฟื้นฟู ตรงนี้เนี่ยมันมาช่วยพัฒนาหรือว่าต่อยอดโครงการตัวนี้ได้ยังไงบ้างครับอาจารย์
ค่ะ อันนี้ก็เห็นไหมน้องๆข้างหลังเนี่ยค่ะ มาจากน้องๆนักศึกษาที่เพิ่งจบในปีช่วงโควิดนี้ค่ะ มาจากหลากหลายที่เราก็มาบ่มเพาะให้เขาในหนึ่งปีนี้ค่ะ สอนวิธีการเลี้ยงแมลงตัวนี้ ทั้งครบวงจร เพื่อเขาไปเป็นผู้ประกอบการ ในการเลี้ยงอันนี้ส่งอุตสาหกรรมหรือให้เขาเป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้นี้ เราจะถ่ายทอดองค์ความรู้ขบวนการทั้งหมดนี้ให้เกษตรกรใน สามร้อย คนรู้วิธีผลิต เพื่อเขาสามารถทำเองลดต้นทุนในการเลี้ยงสัตว์ของเขาอะค่ะ
เจอสาวๆอีกแล้ว ตามสูตรตามสูตร สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า <laughs> ทำอะไรอยู่จ้า
เอ่อแยกนอน
แยกหนอนอะไรจ้ะแยกหนอนนะไม่ใช่แยกให้พี่กับเราออกจากกันนะไม่ใช่นะ อ่าไม่ใช่จ้ะโอเคจ้ะ <laughs> สบายใจ <laughs> เฮ้ย อยู่ดีก็ยอม และนี่ก็คือเป็นโรง
เลี้ยงแมลงรูปแบบนี้เราทำเป็นแบบอุตสาหกรรมเป็นต้นแบบไว้ให้
ใช่ คือผมกำลังจะถามว่าคือถ้าเกษตรกรเขาดูอยู่เนี่ยแบบนี้เนี่ยมันอาจจะดูยุ่งยากลำบากใช้ต้นทุนสูง
ใช่ เกษตรกรไม่เป็นปัญหาเลยทำแบบนี้เลยค่ะข้างล่างเลยค่ะแบบนี้เลยน้องดรีม
แบบนี้ หยิบขึ้นมา
อาหาร
ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นมื้อเที่ยงของทีมงานคะน้าหมูกรอบครับผม
ค่ะ
<laughs> โอ้โหมีหมูกรอบด้วย
คือสิ่งที่เราเหลือกินตามบ้านที่เราทิ้งขยะไปแล้วก็แยกขยะไว้แล้วก็ใส่กระมังแบบนี้วางไว้ในพื้นที่โล่งแบบนี้แมลงมันมาเอง
ครับ ครับ จะแน่ใจได้ยังไงว่ามันจะไม่มีพวกแมลงอย่างอื่นเข้ามาสอดแทรกด้วยครับอาจารย์
ค่ะอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะปกติจะมีแมลงวันนู่นนั่นนี่มาแต่ถ้าแมลงตัวนี้มาเมื่อไหร่แมลงโปรตีนมาเมื่อไหร่พวกนั้นหนีหมดเลยเพราะเขาจะปล่อยกลิ่นนี่เป็นที่ของฉันไม่มีแมลงอื่นกล้าเข้ามาเลย
ครับ ย้ำว่าไม่ใช่แมลงวันแน่นอน
ไม่ใช่แมลงวันแน่นอนไม่นำโรค
ง่ายๆแบบนี้
ง่ายๆแบบนี้
ทำได้เองที่บ้านลองดูนะครับผมง่ายๆเลยแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมขอวางก่อนหนักเหลือเกินนะ <laughs>
ค่ะ <laughs>